นี่ก็พามาดูเครื่องที่เป็นตัว Rabbit นะครับ ตัวนี้เป็นในรุ่นโมเดลของ Rabbit EC04EA-2 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 411 นะครับ ตัวนี้ก็ลูกสูบ 40 มิลนะ เป็น 2 จังหวะนะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์ก็จะเป็นตัวโรบินนะครับ ชุดนี้เป็นเครื่องยนต์โรบินคาบูมิคุนินะครับ อาจจะมองไม่เห็นกันนะครับ แต่ว่าเป็นคาบูมิคุนิตัวนี้ ชุดหางเป็นหางของไดริสุครับตัวนี้ ยาว 160 นะครับ รุ่นหางนะครับ LTX 001 นะครับ จะมีเลขประจำตัวของหางเขาโดยตรงนะครับ ชุดหางกับมือเร่ง แฮนด์ตัวนี้เป็นแฮนด์ที่ใส่ทำสั่งปรับแต่งขึ้นมาใหม่นะครับ ก็แฮนด์ของพี่วิรศักดิ์นิ่งถนัดตัดสบาย มือเร่งเป็นแบบนี้นะครับ แท้เดิมติดมาแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์นะครับ แน่นหนามากนะครับ ใหญ่ๆ เลยครับ นี่ครับ ประกับค่อนข้างใหญ่นะครับ ชุดนี้หางยาว 160 นะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดแท้ 2 จังหวะนะครับ ในถ้าเทียบรุ่น 411 ก็พวกโรบินพวกอะไรก็ชุดนี้ครับ เครื่องยนต์เดียวกันโรบินนะครับ คือต้องแยกกันระหว่างเครื่องยนต์ที่เป็น 411 ก็มันจะมีมารุยาม่า มากิต้า แล้วก็โรบินนะครับ มีอยู่ 3 ส่วน แล้วก็พวกงานมาเทนงานจีนนะครับ ถ้ายกระดับอยู่ตัวบนๆ หน่อยก็จะเป็นเครื่องยนต์โรบินโดยตรงนะครับ ก็มีทั้งเป็นเครื่องใหม่ก็มีนะ เครื่องมือสองก็มีนะครับ ในส่วนของผมที่ผมทำก็ประมาณนี้ครับ ความสวยงาม สนใจก็ใครสั่งก็สั่งเข้ามาได้ครับ จะปรับเซตใหม่นะ ทุกอย่าง เครื่องใหม่ก็จริงนะครับ แต่เราต้องมาปรับเช็คพวกนี้ครับ พวกน็อตพวกใน พวกน็อตแคร้งพวกนี้ทั้งหมดทุกอย่างนะครับ ผมต้องมาเช็คให้ใหม่หมดนะครับ แล้วก็พวกการจัดสายไฟรูปทรงพวกนี้ พวกชุดแฮนด์นะครับ ก็มีแฮนด์หลายอย่างนะครับ ความสูงตามความสูงของคนใช้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม